สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูปฏิทินกันสักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้วันเสาร์ วันที่ 2 ขึ้น 1 ค่ำ เดือน 5 นะคะ วันเสาร์ ภาษาอังกฤษ เราจะพูดว่า Saturday วันเสาร์ Saturday จำกันได้ใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ อาจจะเป็นวันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคนนะคะ ก็ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ